อาร์เซน่อลมั่นใจได้ดีแคลนไรซ์ถ้าไม่ถึง 100 ล้านปอนด์ ก่อนชมคลิปรบกวนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับพวกเราด้วยนะครับ อาร์เซน่อลมั่นใจได้ดีแคลนไรซ์ถ้าไม่ถึง 100 ล้านปอนด์ อาร์เซน่อลไม่เต็มใจที่จะจ่ายตามราคาที่เวสต์แฮมต้องการสำหรับดีลของดีแคลนไรซ์ ทีมปืนใหญ่เป็นตัวเต็งในการเซ็นสัญญากับดีแคลนไรซ์มิดฟิลด์ของเวสต์แฮมแต่ยังไม่พร้อมที่จะจ่ายในราคาที่ทีมขุนค้อนต้องการสำหรับกัปตันทีมของพวกเขา เวสต์แฮมคาดว่าจะได้รับข้อเสนอมากมายสำหรับดีแคลนไรซ์ซึ่งกำลังได้รับความสนใจจากเชลซีแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและบาเยิร์นมิวนิกเมื่อการแข่งขันยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกของพวกเขาสิ้นสุดลงแล้ว เดวิด ซัลลิแวนประธานสโมสรยืนยันว่าเวสต์แฮมได้สัญญาว่าจะแยกทางกับไรซ์ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยแข้งวัย 24 ปี พร้อมที่จะเดินไปหาความท้าทายใหม่ ดีแคลนไรซ์ถูกตั้งราคาไว้ที่ 100 ล้านปอนด์ และเวสต์แฮมเชื่อว่ามิดฟิลด์รายนี้อาจลงเอยด้วยค่าตัวที่สูงกว่านี้ หากเกิดสงครามของการเสนอราคา อาร์เซน่อลระมัดระวังที่จะจ่ายเงินจำนวนมาก จากการประเมินค่าตัวของไรซ์ที่เกือบ 90 ล้านปอนด์ และเดอะกันเนอร์ก็กำลังมองหาข้อตกลงที่พวกเขาจะจ่ายเพียง 80 ล้านปอนด์พร้อมออปชั่น เพื่อให้ราคาดูสูงขึ้น ความแตกต่างในการประเมินมูลค่าดังกล่าว ได้เปิดประตูให้หลายทีมที่ต้องการดีแคลนไรซ์เข้ามาร่วมโต๊ะเจรจา แต่แหล่งข่าวยืนยันว่าอาร์เซน่อลยังคงมั่นใจว่าพวกเขาจะชนะการแข่งขัน เพื่อแย่งลายเซ็นของไรซ์ ผู้มีอำนาจในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมเชื่อว่าอาร์เซน่อลเป็นจุดหมายที่ไรซ์ต้องการ และมีความมั่นใจ หากมีการต่อรองในตลาดซื้อขายเกิดขึ้น แม้จะยังหาทีมที่เตรียมจะตอบสนองความต้องการไม่ได้ แต่เวสต์แฮมก็ทำงานอย่างหนัก เพื่อหวังที่จะเรียกค่าตัวของดีแคลนไรซ์และได้รวบรวมรายชื่อเป้าหมายที่จะเข้าร่วมโต๊ะเจรจาเพื่อลงเอยด้วยการจ่ายเงิน ให้กับกัปตันทีมของพวกเขา ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งคริ๊งๆให้กับพวกเราด้วยนะครับ